เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองปลูกหญ้ากินนีนะครับ กินนีสีม่วง เพิ่มในแปลงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแปลงแพงโกล่า ที่เราเลือกปลูกกินนีสีม่วงเพราะว่าอยากให้วัวได้มีหญ้าที่หลากหลายนะครับ ให้มีหญ้าหลากหลายชนิด เปลี่ยนกันไปนะครับ เขาจะได้ไม่เบื่อนะครับ อันนี้เราไถปรับที่ไว้แล้วนะครับ เราก็จะใช้รถหยอดเมล็ดพันธุ์นะครับ มาหยอดให้มันเป็นแถวเป็นแถวไปนะครับ เราไม่ได้หว่านนะครับผม ใช้วิธีหยอดเอา มันจะได้เป็นแถวเวลาช็อปเวลาตัดหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงทดลองนะครับผม เดี๋ยวจะหยอดเมล็ดหญ้าด้วยน้องข้าวแกงนะครับ น้องข้าวแกงก็อยากขึ้นรถด้วยนะครับผม <laughs> น้องข้าวแกงนะครับ เริ่มแล้วนะครับ ปลูกหญ้าแบบหยอดเมล็ดนะครับ ลองดูนะครับ ทดลองแปลงนี้นะครับผม เดี๋ยวรอฝนตกนะครับ เรามาดูผลงานกันนะครับ นี่นะครับ มาหว่านเมล็ดพันธุ์ เอ้ย ไม่ได้หว่านนะครับ เดี๋ยวเรามาหยอดเมล็ดพันธุ์นะครับ ปลูกหญ้านะครับ แบบหยอดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานนะครับ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่แปลงทดลองนะครับ หญ้ากินนีสีม่วงนะครับผม ใช้รถหยอดเอานะครับ มีต้นไม้เยอะหน่อยนะครับ ไว้ให้วัวได้อยู่ร่ม มีต้นไม้เยอะหน่อย เดี๋ยวเรามารอชมผลงานกันนะครับ